เรื่องของการซื้อบ้านของคนไทยต้องเก็บเงินกี่ปีถึงจะได้บ้านหนึ่งหลังตามกันใน Wealth Headline ค่ะ ถ้าพูดถึงราคาอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพมหานครต้องบอกว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะแล้วก็มีงานวิจัยแล้วก็ผลสำรวจนะคะที่เขาไปสอบถามนะคะว่าในแต่ละประเทศโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะคะต้องเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนสำหรับคนทำงานแล้วก็คนที่อาศัยถึงจะสามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือคอนโดได้สักหลังหนึ่งสักห้องหนึ่งนะคะล่าสุดก็พบนะคะว่าคนไทยต้องใช้เงินเดือนถึง 21 ปีด้วยกันนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขนี้ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของหลายประเทศทั่วโลกทีเดียวนะคะซึ่ง 21 ปีนี้เก็บเงินเดือนจนสามารถซื้อที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครได้ส่วนในกรุงโซลโตเกียวซิดนีย์กับสิงคโปร์ค่ะจริงๆแล้วเป็นเมืองที่ราคาที่อยู่อาศัยสูงกว่าบ้านเรานะคะแต่ว่าคนในประเทศเหล่านั้นคนในเมืองเหล่านั้นกลับใช้เวลาน้อยกว่าเพราะว่าเขาเองเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายกว่าคนไทยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้เฉลี่ยของคนไทยที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นช้าค่ะพูดง่ายคือราคาบ้านกับคอนโดมิเนียมเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 9% ต่อปีแต่ว่ารายได้ไม่ค่อยเพิ่มเลยนะคะเรื่องนี้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเปิดเผยข้อมูลที่ระบุว่าราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครสูงกว่ารายได้ครัวเรือนเฉลี่ยถึง 21 เท่านะคะสะท้อนว่าการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในไทยแล้วก็หลายเมืองนั้นไม่ง่ายเลยค่ะแล้วก็ยากกว่าหลายประเทศที่พัฒนาแล้วซะอีกไม่ว่าจะเป็นกรุงโซลเกาหลีใต้โตเกียวของทางญี่ปุ่นซิดนีย์ของออสเตรเลียแล้วก็สิงคโปร์นะคะซึ่งถ้าไปดูกราฟิกเมื่อสักครู่นี้จะเห็นการรวบรวมนะคะว่าราคาที่อยู่อาศัยเฉลี่ยในเมืองสำคัญของเอเชียแปซิฟิกรวมถึงไทยเนี่ยนะคะสูงกว่ารายได้ครัวเรือนเฉลี่ยกี่เท่าตัวบ้างนะคะ อันดับ 1 คือโฮจิมินห์ซิตี้เวียดนาม 25.3 เท่าฮ่องกง 25.1 เท่ามะนิลานะคะอยู่ที่ 25 เท่าค่ะเซี่ยงไฮ้ 23.6 เท่ากรุงเทพมหานครอันดับ 5 นะคะ 21 เท่ากัวลาลัมเปอร์ 18 เท่าโซลเกาหลีใต้ 17.8 เท่าโตเกียวญี่ปุ่น 14.3 เท่าสิงคโปร์ 13.5 เท่าซิดนีย์ 12.8 เท่าแล้วก็มุมไบ 11.7 เท่านะคะสัดส่วนนี้ก็คือบ่งชี้ว่าต้องใช้เงินเดือนกี่ปีนะคะไม่ใช่กี่เดือนนะคะแต่ว่ากี่ปีค่ะในการซื้อที่อยู่อาศัยโดยเฉลี่ยนะคะหมายความว่าคนไทยต้องใช้เวลา 21 ปีจะซื้อที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครได้ทีนี้จริงๆคุณผู้ชมอาจจะต้องดูตัวเลขแล้วก็ไปคำนวณกันนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่ได้หมายถึงว่าที่อยู่อาศัยทุกที่ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่เราคำนวณคร่าวๆถ้าเราเงินเดือน 30,000 บาทนะคะ12 เดือนก็ 360,000 บาท 21 ปีเนี่ยเท่ากับใช้เงินถึงเกือบๆ8 ล้านบาททีเดียวนะคะถึงจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ นั่นก็ต้องกลับไปดูนะคะว่าเขาประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ทำเลไหนแล้วก็พื้นที่เท่าไหร่ในกรุงเทพมหานครจึงเป็นตัวเลขอย่างที่มีการประกาศเอาไว้ด้วยนะคะส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็เลยเปิดเผยกับ The Standard Wealth นะคะว่าอัตราส่วนนี้จริงๆตีความเบื้องต้นก็ได้แบบนั้นแหละก็คือต้องเก็บเงินเดือนทั้งหมดกี่ปีถึงจะได้บ้านหรือว่าคอนโด1หลังนะคะแต่ในทางปฏิบัติไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบ1ต่อ1เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อบ้านกันด้วยเงินสดนะคะอย่าลืมว่าทุกวันนี้พวกเราเนี่ยนะคะก็ซื้อบ้านกันด้วยการขอสินเชื่ออยู่แล้วแล้วก็ที่อยู่อาศัยเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ราคาต่อหน่วยสูงนะคะดังนั้นพอขอสินเชื่อก็จะมีระยะเวลาผ่อนดาวด้วยอาจจะใช้เงินออมตัวเองส่วนหนึ่งด้วยก็เลยไม่ได้ใช้เงินเดือนทั้งหมดนั่นเองแต่ถ้าไปเทียบเคียงกับผลิตภัณฑ์ตลาดสินเชื่อในตลาดปัจจุบันนะคะอสังหาริมทรัพย์ก็มีระยะเวลาผ่อนประมาณ30 ปีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นผู้ซื้อก็สามารถปิดจบหนี้ได้เร็วถ้าลดเงินต้นหรือไม่ก็ไป refinance retention ปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะที่ดินในกรุงเทพมหานครที่สามารถนำมาพัฒนาที่อยู่อาศัยได้ตอนนี้มีจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆต้นทุนในการทำอสังหาริมทรัพย์ก็เพิ่มสูงขึ้นราคาที่อยู่อาศัยใหม่ก็เลยมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะซึ่งทิศทางนี้เกิดขึ้นหลายเมืองไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะนอกจากนี้รายได้ของคนกรุงเทพมหานครแล้วก็อีกหลายเมืองเพิ่มขึ้นค่อนข้างช้าทีเดียวนะคะเมื่อสักครู่ถ้าจำกันได้เราบอกไปแล้วว่าในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาเปิดใหม่เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 9% นะคะแต่ว่าค่าแรงงานเฉลี่ยเพิ่มขึ้นฝั่งขวามือคุณผู้ชมค่ะ 1.2% เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ต้องบอกว่าต่างกันอย่างมีนัยสำคัญคือเงินเดือนแม้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าราคาบ้านที่แพงกว่าก็ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงบ้านได้ง่ายมากนักนะคะอย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่ราคาแล้วก็รายได้ค่ะที่มีผลต่อความสามารถในการซื้ออสังหาริมทรัพย์แต่ยังมีหลายปัจจัยด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินออมความสามารถในการก่อหนี้ของแต่ละคนหรือแม้แต่พฤติกรรมของผู้ซื้อส่วนฝั่งของตลาดอสังหาริมทรัพย์เองนะคะก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะอธิบายว่าผลนี้ก็มาจากรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยของไทยต่ำกว่าหลายประเทศโดยเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยก็มีเงื่อนไขต่างกันนะคะเพราะว่ามีภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่ต่างกันมี supply หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในแต่ละเมืองก็มากน้อยต่างกันค่ะโครงสร้างหรือว่ารูปแบบการอยู่อาศัยของผู้คนก็ต่างกันมาตรการของทางการที่สนับสนุนที่อยู่อาศัยก็ต่างกันนะคะสินเชื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็ระยะเวลาการผ่อนสินเชื่อต่างกันด้วยเหมือนกันดังนั้นความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยข้างหน้านี้ยังท้าทายค่ะรายได้ฟื้นตัวก็ยังไม่แน่นอนเศรษฐกิจก็มีแนวโน้มเติบโตได้ต่ำมีภาระรายจ่ายแล้วก็หนี้ครัวเรือนสูงนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น ความเชื่อมั่นในการมีงานทำมากขึ้นการเพิ่มขึ้นของรายได้สูงขึ้นก็อาจจะส่งผลบวกนะคะต่อทิศทางของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเหมือนกันทีนี้ถ้าไปพิจารณาภาวะตลาดที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะคะตอนนี้นะคะพบว่าอุปทานหรือว่าฝั่ง supply ของตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยเฉพาะบ้านทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองมีอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวแล้วก็กลายเป็นทางเลือกให้กับผู้ซื้อด้วยนะคะโจทย์เฉพาะหน้าก็คือจะทำอย่างไรล่ะให้ผู้คนเนี่ยเขามั่นใจนะคะว่าเขายังมีงานทำแน่ไม่มีความเสี่ยงที่จะตกงานแล้วก็รายได้มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตด้วยเขาถึงจะมั่นใจนะคะในการไปขอสินเชื่อแล้วก็ผ่อนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นหนี้ก้อนใหญ่แล้วก็เป็นหนี้ระยะยาวนั่นเองนะคะจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขนี้ก็ไม่แปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีคนรุ่นใหม่หลายคนตอนนี้บอกว่าไม่ได้อยากเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์แล้วนะคะเพราะเขารู้สึกว่าการเช่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าการซื้อเพราะว่าราคาสูงเหลือเกินนะคะส่วนบางประเทศที่ราคาบ้านสูงมากๆอย่างสิงคโปร์เองเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาก็มีมาตรการนะคะก็จะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะคล้ายๆกับบ้านอาทรบ้านเราเนี่ยแหละค่ะบ้านเอื้ออาทรนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่เขาเนี่ยให้กับคนที่อาจจะมีฐานะไม่ค่อยดีนักมีรายได้ไม่สูงนักนะคะให้มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองนะคะซึ่งก็จะแบ่งโซนกันชัดเจนทีเดียวแล้วก็ถ้าไปดูอัตราดอกเบี้ยกับวิธีการผ่อนชำระแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอย่างอเมริกาคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าช่วงที่ผ่านมาก็คือพอดอกเบี้ยถีบตัวขึ้นสูงขึ้นนะคะอเมริกาเขาเป็นแบบ
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
fixed rate
อา
ก็คือพอมีการกู้อสังหาริมทรัพย์ปุ๊บเนี่ยก็คือต้องจ่ายดอกเบี้ยเรทนั้นไปยาว 30 ปีเลยนะคะซึ่งแปลว่ามีนัยยะต่อเรื่องของการตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างมากถ้าเทียบกับดอกเบี้ยนโยบายที่อื่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบ
อืม ค่ะ
fixed rate นั่นเองไม่เหมือนบ้านเราที่เป็น float rate ก็คือ
อืมใช่ค่ะ
ถ้าดอกเบี้ยนโยบายขึ้นก็ปรับขึ้นตามดอกเบี้ยนโยบายลงก็ปรับลงตามนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะถ้าเศรษฐกิจดีมันก็จะทำให้เรานะคะมีเรื่องของรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้นมีความสามารถในการชำระหนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งทางก็คือสถาบันการเงินก็ต้องเข้มงวดนะคะช่วงนี้ในการจะปล่อยกู้เพราะว่าก็ต้องมั่นใจว่าคนที่จะมากู้กับเราเนี่ยต้องมีความสามารถจริงๆนะในการจ่ายแต่ละเดือนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะคะที่ต้องผ่อนกันระยะยาวมากๆเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
มุมพี่เฟิร์นคือมุมของคนที่จะซื้อบ้านต้องใช้เวลานานในการเก็บเงินนะคะแต่นี้เป็นมุมของคนที่มีบ้านอยู่แล้วค่ะแต่เขาประกาศขายบ้านนะคะในช่วงไตรมาสที่2มีข้อมูลมาเลยนะคะว่ามีมูลค่าในการขายบ้านเนี่ยกว่า
อืม อืม
700,000 ล้านบาทเป็นข้อมูลของทาง REIC ค่ะเป็นตัวเลขที่ประกาศขายที่อยู่อาศัยมือ2ทั่วประเทศหลังจบไตรมาสที่2เป็นการประกาศขายผ่านเว็บไซต์บริษัทเอกชนที่มีปริมาณการประกาศขายจำนวนมากและข้อมูลที่อยู่อาศัยมือ2ของสถาบันการเงินของรัฐและเอกชนก็เป็นทั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ของรัฐและเอกชนรวมทั้งกรมบังคับคดีด้วย ดร.วิชัยวิรัตกพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยว่าในไตรมาสที่2ภาพรวมสถานการณ์ตลาดที่อยู่อาศัยมือ2มีจำนวนประกาศขาย 140,725 หน่วยมูลค่ารวมกัน 8,436 ล้านบาท ประเภทที่อยู่อาศัยมือสองที่ประกาศขายจำนวนหน่วยมากที่สุด 3 ประเภทแรกก็คือบ้านเดี่ยวจำนวน 55,754 หน่วยด้วยกันมูลค่ารวม 370,000 กว่าล้านบาท อันดับที่ 2 คือทาวน์เฮาส์จำนวน 41,384 หน่วยมูลค่ารวม 105,191 ล้านบาท อันดับที่ 3 คือห้องชุดจำนวน 35,963 หน่วยมูลค่ารวม 21,887 ล้านบาท สำหรับราคาประกาศขายที่อยู่อาศัยมือสองซึ่งก็เป็นข้อมูลณสิ้นไตรมาสที่ 2 ก็พบว่าในตอนนี้ระดับราคาของที่อยู่อาศัยที่มีหน่วยประกาศขายมากที่สุด 3 ระดับราคาแรกก็คือระดับราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทมีจำนวนหน่วยมากที่สุดที่ 29,715 หน่วยแต่มีมูลค่ารวม 16,152 ล้านบาทซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่น้อยที่สุดเพียง 2.2% ของที่อยู่อาศัยมือสองที่ประกาศขายทั้งหมด ส่วนระดับราคา 2 ล้านถึง 3 ล้านบาทมีจำนวน 22,905 หน่วยแล้วก็มีมูลค่ารวม 57,188 ล้านบาทคิดเป็น 8% ของที่อยู่อาศัยมือสองที่ประกาศขายทั้งหมดส่วนระดับราคา 3 ล้านถึง 5 ล้านบาทมีจำนวน 21,151 หน่วยและมีมูลค่า 82,960 ล้านบาทคิดเป็น 11.5% ของที่อยู่อาศัยมือสองที่ประกาศขายทั้งหมดส่วนข้อมูลด้านทำเลที่ตั้งจังหวัดที่มีอันดับมูลค่าที่อยู่อาศัยมือสองที่ประกาศขายสูงที่สุด 5 จังหวัดแรกอันนี้เป็นข้อมูลสิ้นไตรมาสที่ 2 อันดับที่ 1 ก็กรุงเทพมหานครมีจำนวนประกาศขาย 42,377 หน่วยมีมูลค่ารวม 386,000 กว่าล้านบาท อันดับที่ 2 คือนนทบุรีจำนวนประกาศขายอยู่ที่ 10,895 หน่วยมูลค่ารวม 48,382 ล้านบาทอันดับที่ 3 ชลบุรีจำนวนประกาศขาย 9,229 หน่วยมูลค่าประมาณ 43,000 กว่าล้านบาทอันดับที่ 4 สมุทรปราการจำนวนประกาศขายอยู่ที่ 9,613 หน่วยมูลค่ารวมก็ 43,000 กว่าล้านบาทแล้วก็อันดับที่ 5 ปทุมธานีจำนวนประกาศขาย 10,250 หน่วยมีมูลค่ารวม 28,169 ล้านบาทสังเกตได้เลยนะคะว่าทำเลที่มีการขายที่อยู่อาศัยมือสองเนี่ยจะอยู่ในโซน รอบๆกรุงเทพมหานครนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซนเหมือนกันที่มีจำนวนในการขายในที่อยู่อาศัยมือสองนะคะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งนนทบุรีชลบุรีสมุทรปราการรวมถึงปทุมธานีด้วยนะคะ
แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็ยังมากสุดทั้งในแง่ของจำนวนแล้วก็ในแง่ของมูลค่าด้วยนะคะจริงๆจำนวนมากกว่า
มูลค่าค่ะ
4 เท่าแต่มูลค่ามากกว่าร่วม 8-9 เท่าเลยนะคะก็ต้องบอกว่าราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครแพงจริงๆถ้าเทียบกับในรอบเมืองนะคะทีนี้คุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดสิทธิ์ให้ต่างชาติเข้ามาจะมีราคาที่สูงขึ้นอีกหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้คงต้องตามกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ